โรงเรียนวัดชลวาปีวิหาร ตั้งอยู่เลขที่ 130 หมู่ที่ 3 ตำบลหนองบ่อ อำเภอย่านตาขาว จังหวัดตรัง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตรัง เขต 1 เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 144 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 15 คน บริหารงานโดยนางสาวออนอุมาชูสุวรรณ ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดชลวาปีวิหาร การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนวัดชลวาปีวิหาร มุ่งเน้นการจัดการเรียนรู้เชิงรุกหรือ Active Learning โดยมุ่งเน้นให้นักเรียนมีส่วนร่วมในกระบวนการเรียนรู้ด้วยตนเองมากขึ้น มุ่งเน้นการทำกิจกรรมมีปฏิสัมพันธ์กัน สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ ซึ่งช่วยส่งเสริมความคิดสร้างสรรค์ การคิดเชิงวิพากษ์ การแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ทางโรงเรียนวัดชลวาปีวิหารยังมีแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่นที่สามารถถอดบทเรียนแหล่งเรียนรู้ให้กลายเป็นห้องเรียน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning เพื่อจะนำพาผู้เรียนให้มีสมรรถนะที่สำคัญผ่านการเรียนรู้ โดยการลงมือปฏิบัติจริง โดยสถานที่ที่เป็นแหล่งเรียนรู้ คืออัตชีวประวัติของหลวงพ่ออัด อุทโย หรือหลวงตาอัด และประวัติความเป็นมาของชุมชนหนักแบก สิ่งสำคัญในการจัดกิจกรรม Active Learning บูรณาการแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น คือการที่ให้ผู้เรียนได้มีสมรรถนะที่สำคัญ คือความสามารถในการคิด การสื่อสาร การแก้ปัญหา การมีทักษะ การใช้ชีวิต และความสามารถในการใช้เทคโนโลยีผสมผสานกับการศึกษาเรียนรู้ในท้องถิ่นอีก ทั้งยังมีการวัดผลด้วยวิธีที่หลากหลายเป็นแนวทางในการประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนที่ไม่จำกัดอยู่แค่ การทดสอบแบบประนัยหรือการสอบข้อเขียน แต่รวมถึงวิธีการอื่น ๆ ที่สามารถประเมินความสามารถและทักษะในหลากหลายด้านได้อย่างครอบคลุม วิธีการวัดผลที่หลากหลายนี้สามารถใช้ร่วมกันเพื่อให้ได้ภาพรวมที่ชัดเจนและครบถ้วนของศักยภาพและความก้าวหน้าของผู้เรียน อย่างเช่น การประเมินผ่านการทำโครงงาน ให้ผู้เรียนทำโครงงานที่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาที่เรียน เช่น โครงงานวิทยาศาสตร์ ซึ่งสามารถประเมินความสามารถในการวางแผน การคิดวิเคราะห์ การทำงานเป็นทีม และการนำเสนอผลงาน การประเมินผ่านการนำเสนอผลงาน ให้ผู้เรียนเตรียม และนำเสนอผลงานในรูปแบบต่างๆ เช่น การพูดหน้าชั้น การแสดงละคร ซึ่งสามารถประเมินทักษะการสื่อสาร การจัดการข้อมูลและความคิดสร้างสรรค์ การประเมินผ่านการทำกิจกรรมกลุ่ม ประเมินการทำงานร่วมกับผู้อื่น การแบ่งหน้าที่ การแก้ปัญหาเป็นทีม และความสามารถในการทำงาน ร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ การประเมินผ่านการทดสอบปฏิบัติ ให้ผู้เรียนแสดงทักษะการปฏิบัติ เช่น การทำการทดลอง การแสดงความสามารถศิลปะและด้านดนตรี การแสดงทักษะกีฬา ซึ่งสามารถประเมินความสามารถในการลงมือทำและความเชี่ยวชาญในทักษะเฉพาะ ประเมินผ่านการใช้เทคโนโลยี ใช้เทคโนโลยีในการวัดผล เช่น การทำข้อสอบออนไลน์ การใช้แอปพลิเคชันการศึกษา การสร้างวิดีโอ หรือการทำสื่อดิจิทัลต่างๆ การวัดผลด้วยวิธีที่หลากหลายจะช่วยให้การประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียนเป็นธรรมและครบถ้วนมากขึ้น ส่งเสริมการเรียนรู้ที่ครอบคลุมทักษะและความสามารถในทุกด้าน และช่วยให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาศักยภาพของตนเองได้อย่างเต็มที่